สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่บ้าน เรามาแกะกล่องของฝาก นี่ ใครสนใจข้าวโพด ใครสนใจข้าวโพด ผัก พวกเป็นผักเนาะสลุงเนาะ จากครัวอีสานบ้านทุ่งมาซูมมาใกล้ๆมาใกล้เห็นไหม นี่มาจากครัวอีสาน ครัวอีสานบ้านทุ่ง ใครสนใจนี่ติดต่อตามนี้ได้เลยนี่ มีข้าวโพด มีผัก แกปลูกเองทั้งนั้นเราไปดู
มีทั้งเห็ด มีทั้งอิหยังหลายๆอย่างเลย
มีเห็ด มีปลา มีสารพัดเลยพี่น้อง ใครสนใจอะไรก็เข้าไปติดต่อ add ไลน์กับแกดูเนาะ วันนี้วันพุธจ้า
ป๊าดส่งมาให้เต็มกล่องนึง
สวยๆฝักใหญ่
ยังงามคือเก่าหน่อยเนาะ
ๆงามคือเก่า จากภาคอีสานเลยนะเนี่ย
มาไกลเนาะมาจากภาคอีสาน
มาจากบุรีรัมย์ ขอบคุณ พี่เชิดกับพี่จิ๋ม
โอ้ยังงามคือเก่าเลย
ขอบคุณพี่เชิดกับพี่จิ๋ม
ส่งวันจันทร์เนาะ
ส่งมาเมื่อวันจันทร์
ฮอดวัน พุธ
นี่วันนี้
โอ้ฮอดไวของ
วันพุธดูฝักสวยๆข้าวโพดหวานๆสดจากสวนหักแล้วส่งเลยนะพี่น้อง นี่ดู อันนี้ยังสดอยู่เลยเนาะสลุง
จ้า โอ้ยยังงามคือเก่าเลย
ยังงามเหมือนเดิม
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่ วันนั้นก็ของฝากจากสาวเจ้ยเนาะมากระทันเนาะ
จากสาวเจ้ยมากระทัน
วันนี้ของฝากจากพี่เชิด เป็นข้าวโพดจ้ะ
เดี๋ ยวติดตามกันเรื่อยๆว่า มีของฝากจากใครอีกทีนี้ เรื่อยๆเนาะมาเรื่อยๆ พอทางบ่อต้มเห็ดออก
เดี๋ยว
เราก็ส่งเห็ดไปให้เขากินเนาะ ไว้ไงให้พี่โปรโมทช่องให้ บอกตรงๆเลยว่าให้พี่โปรโมทช่องให้น้อง น้องไม่มีโอกาสไปหาพี่เด้
นี่จ้ะโอ้งามค่ะข้าวโพดเนาะ
จ้า เฮ้ย ข้าวโพดแฝด เฮ้ย อีหลี เนี่ย ไม่เคยเจอ เนี่ย นี่เห็นไหม ข้าวโพดแฝด เอา ต้ม
งามก็ขนาดเลยมันอยากสดคือเก่าเลย
สดคือเก่า
ลมขนาดเลยจ้าของไตนะ
ลมแหง สวยเนี่ย
งามขนาดเลยนะ ครับพี่น้อง บ่แม่นหน่อยเด้อจ้ะนี่พี่เชิดเป็นส่งมาให้10 กิโล โอ้ยคนน่ะ
โอ้ยอยากเป็นข้าวโพดนี่
สีไปตะกินขนาดไหนข้าวโพดแฝดเจ้า
นี่ เนี่ย โอ้โห
โอ้ ยสีสวยขนาดเลย
สีสวยมากเลย
น่ากินขนาดเลย พูดนะ
มา
ต้มสุกแล้วพี่น้องจ้า นะ สีสวยมากน่ากิน ขโมยกินไปแล้ว
หมดไปแล้วหนึ่งฝัก อร่อยหวาน
ฮ้อน
ร้อน เหนียวหนึบอร่อย หวานอยู่เนาะ โอ้ร้อน
เป็นอะไรฮอต
ร้อนเด็
อ่ะร้อนดิ เอาไป
ไป
ฝากไปห้ามลูกห้ามหลานอีกได้เจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยครับ ถ้าใครสนใจข้าวโพด ผัก สดๆติดต่อครัวอีสานบ้านทุ่งได้เลยครับ ไปครับ สวัสดีครับ